เจ้าหน้าที่สืบสวนทำคดีศพหญิงสาวหายไปจากห้องดับจิตอย่างเป็นปริศนา แต่ยิ่งขุดก็ยิ่งติดในปริศนาและสงครามจิตวิทยาของผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ไม่สามารถคาดเดาได้ The Body ที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า นี่คือภาพยนตร์แนวลับลมคมในระทึกขวัญสืบสวนสอบสวนจากอินเดียที่จะปั่นหัวคนดูเป็นว่าเล่น หนังว่าด้วยเรื่องราวในหนึ่งคืนวันฝนตก นายตำรวจคนหนึ่งได้รับโทรศัพท์กลางดึกว่าศพของหญิงสาวคนหนึ่งได้หายไปอย่างเป็นปริศนาจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ นายตำรวจจึงรีบมาที่จุดเกิดเหตุ รปภ.ได้แจ้งว่าศพของหญิงสาวคนนั้นได้เดินออกจากห้องดับจิตออกมาเอง แล้วก็ขึ้นลิฟต์หนีออกไป นายตำรวจไม่เชื่ออย่างที่รปภ.ให้ปากคำ ภายหลังการสืบสวนก็พบว่าศพนี้คือศพของมายา หญิงสาวนักธุรกิจผู้ร่ำรวยในแวดวงยารักษาโรคที่ตายด้วยอาการหัวใจวาย มายามีสามีแล้วชื่อว่าอาเจ และตำรวจนั้นก็ให้อาเจมายังสถานที่ที่เกิดเหตุ แล้วก็สอบปากคำเขา อาเจก็มีพิรุธหลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็มีหลายอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวของ The Body ที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า นี้จะดำเนินเรื่องต่อไปอย่างไร ก็ขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชมว่า The Body เนี่ยนะฮะ เป็นหนังที่มีภาพสวยมากๆเลยนะครับ มีการใช้มุมกล้องที่สวยมาก สถานที่ที่ใช้ในการถ่ายทำก็สวยฮะ วิธีการตัดต่อก็สวยนะครับเพลงประกอบก็เพราะมีความเป็นหนังแบบสมัยใหม่ แต่งตัวแบบสมัยใหม่ แต่ก็ยังไม่ลืมเอกลักษณ์ของความเป็นหนังอินเดียที่ดูแล้วนะฮะ มีความเป็นศิลปะทางภาพยนตร์ค่อนข้างสูง ได้มาตรฐานภาพยนตร์ของอินเดียอย่างมากเลยครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ในส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อินเดียเขาก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของ The Body เนี่ยมาจากสเปนที่ฉายในปี สองพันสิบสอง ครับและอินเดียก็เอามาทำในรูปแบบของตัวเองอย่างมีเอกลักษณ์นะครับ จึงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากฉบับของสเปนอยู่บ้างนะฮะ โดยเฉพาะสิ่งที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นอินเดีย เช่นวิถีชีวิตต่างๆ และบรรยากาศในงานแต่งงานเป็นต้นครับ ส่วนความลึกลับซับซ้อนนะฮะก็ต้องขอบอกว่าเวอร์ชั่นของสเปนเนี่ยค่อนข้างดีกว่าครับเล่าเรื่องมีชั้นเชิงมากกว่าแล้วก็การสรุปเรื่องนั้นดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่าเรื่องในฉบับอินเดียเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้มีการตัดสลับฉากระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้ค่อนข้างดีฮะ ปัจจุบันก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจต่อตัวของ อาร์ เจ นะครับส่วนในอดีตเนี่ยก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของ อาร์ เจ และมายาซึ่งเราคนดูเนี่ยจะได้รู้ที่มาที่ไปสาเหตุของปัญหาต่างๆจากส่วนในอดีตเนี่ยแหละนะครับ ส่วนความสลับซับซ้อนนะฮะและเส้นเรื่องเนี่ยค่อนข้างดำเนินไปได้ดีครับให้บรรยากาศของความเป็นหนังแนวลึกลับมีกลิ่นอายของการหลอกหลอนตามแนวของหนังสยองขวัญอยู่เล็กๆเลยนะครับ และแม้ว่าจะเป็นหนังแนวลึกลับซ่อนเงื่อนนะฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการวางบทเนี่ยยังไม่ค่อยแนบเนียนสักเท่าไหร่ครับและนำไปสู่จุดเฉลยเนี่ยมันยังไม่เข้มแข็งความสมเหตุสมผลนั้นก็ยังน้อยไปนะฮะแถมพฤติกรรมของตัวละครบางตัวที่เป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องทั้งหมดก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าที่ควรครับ ที่สำคัญนะฮะมันเป็นการเฉลยที่ค่อนข้างจะมัดมือชกคนดูจนเกินไป ดูแล้วมันจึงไม่อินกับเนื้อเรื่องนะฮะดูแล้วนะฮะมันไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือกับเรื่องราวที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องสักเท่าไหร่เลยนะครับ The Body นะฮะก็เป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่มีเรื่องราวลับลมคมในที่ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ เรียกได้ว่าดูฆ่าเวลานั้นก็เพลิดเพลินแบบไม่ค่อยเสียดายเวลาสักเท่าไหร่นะครับ และถ้าจะให้คะแนนความชอบกับหนังเรื่องนี้มากๆนะครับก็จะเทไปทางด้านภาพมากกว่าเนื้อหานะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel ก็ขอให้คะแนนความชอบ The Body ฉบับของอินเดียเอาไว้ที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ